ราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชนผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดสรรสิ่งของพระราชทานมามอบแก่ราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแก่ราษฎรโดยมีนายเกษมใจจันทร์นายอำเภอแม่ทะพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม
โดยเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ได้เกิดเหตุอัคคีภัยขึ้นที่บ้านเลขที่ 12/1 บ้านแพะใหม่หมู่ที่ 5 ตำบลวังเงิน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง โดยมีนางนิพาศรีวงศ์เป็นเจ้าของบ้านค่ะ ทำให้บ้านพักอาศัยถูกไฟไหม้ ได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวน 1 หลังนะคะ ราษฎรได้รับความเดือดร้อน 2 คน 1 ครัวเรือน ซึ่งปัจจุบันค่ะทางจังหวัดลำปางก็ได้มีการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือในการเบื้องต้นแล้วค่ะ